อย่า อย่า อย่าทำฉัน
รออะไรมันนั่งรอรอรอว่ามีใครมาเปล่ามามองว่าลูกหลานมาเปล่าถ้าไม่มีมันเข้า
บ้านที่เขามีคนแก่เขาก็ปิดบ้านอ่ะ ใจอยากให้จับได้อ่ะ แต่มันเห็นมันเงียบไปแล้วเราจะไปทำยังไงอ่ะ
กว่า สิบสอง ปีกับเหตุสะเทือนขวัญที่สร้างความหวาดหวั่นให้กับสังคม หญิงชราสิบรายตกเป็นเหยื่อถูกข่มขืน บางรายโชคร้ายถูกข่มขืนแล้วฆ่า ตำรวจพลิกแผ่นดินล่า แต่ถึงวันนี้ฆาตกรรมปริศนาก็ยังคงลอยนวลกลางดึก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หญิงชราวัย เจ็ดสิบสอง ปี ชาวอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ถูกข่มขืนแล้วฆ่า บริเวณปากทางเข้าบ้านของตัวเอง ขณะเกิดเหตุหลานสาวเข้ามาเห็นคนร้าย คือนายละอองขาวพันธ์อายุ หกสิบหก ปี วิ่งหนีทั้งที่ยังแก้ผ้า หลบไปกบดานที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนถูกจับกุมตัวได้ในเวลาต่อมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด สอบปากคำด้วยตัวเอง ผู้ต้องหาไม่มีอาการสะทกสะท้าน เหิมเกริมไม่เกรงกลัวกฎหมาย และมีประวัติเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุก หลังถูกจับในข้อหาบุกรุกเมื่อ แปด เดือนก่อน
เขาเพิ่งพ้นคุกมาออกคุกมาเมื่อพฤศจิกาที่แล้วในข้อหาบุกรุกและเข้าไปทำร้ายนะครับในพื้นที่ของสภ.ด่านช้างถูกจำคุกอยู่แปดเดือนนะครับอันนี้ก็เพิ่งพ้นโทษมาแสดงว่าเขาไม่เข็ดหลาบนะผู้ต้องหารายนี้เราถึงต้องจับต้องเร่งรัดปิดคดีให้เร็ว
เหตุการณ์อุกอาจในครั้งนี้เป็นที่มาให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด สั่งตรวจ ดี เอ็น เอ และสั่งรื้อคดีหญิงชราถูกข่มขืนนับสิบราย ตั้งแต่ปี ห้าสาม ซึ่งผ่านมาจนถึงขณะนี้ก็ยังจับกุมคนร้ายไม่ได้ ย้อนไปเมื่อช่วงเช้ามืด ยี่สิบห้า มกราคมปี ห้าแปด หญิงชราวัย เจ็ดสิบ ปี ในตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมคือเหยื่อรายล่าสุดที่ถูกข่มขืน ขณะนอนอยู่ในบ้านสวนเพียงลำพัง โดยคนร้ายได้วางยาสุนัข แล้วงัดหน้าต่างเข้ามาก่อเหตุ ก่อนรื้อค้นเอาทรัพย์สินเงินสด ห้าพัน บาท พร้อมกับพระเลี่ยมทองหลบหนีไป
มันก็เข้าไปในห้องที่คุณยายนอนอยู่แล้วก็มันก็ ตะครุบเอา เอาผ้าผ้าขนหนูปิดหน้า โปะไปเงี้ยแล้วก็ไม่ให้ร้องไม่ให้ร้องเอาเอามีดจี้คอไว้ เออแล้วก็ ทำการสำเร็จความไข้จนเสร็จมันก็นุ่งเกงมันก็วิ่งออกทางประตูใหญ่เนี่ยแต่ก็ไม่รู้อีกอ่ะเพราะเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ว่ามันไปทิศทางไหนกว่าคุณยายจะหาผ้าหาผ่อนมาใส่มันก็มันก็ไปแล้วล่ะ
ห่างจากบ้านผู้เสียหายรายที่สิบไปเพียงสิบสองกิโลเมตรคือบ้านของเหยื่อรายที่เก้าซึ่งปลูกอยู่กลางสวนริมคลองมหาสวัสดิ์เขตอำเภอพุทธมณฑลกลางดึก ยี่สิบห้า ธันวาคมปี ห้าเจ็ด คนร้ายบุกเข้ามาหมายจะข่มขืนเหยื่อหญิงชราแต่ไปงัดหน้าต่างผิดห้องเข้ามาเจอลูกสาววัย สามสิบเก้า ปีเสียก่อนเธอจึงต้องรับเคราะห์แทน ถัดจากบ้านเหยื่อรายที่เก้าไปอีกห้ากิโลเมตรในพื้นที่อำเภอเดียวกันเป็นบ้านทรงไทยร้างของยายวัย เจ็ดสิบแปด ปีผู้เสียหายรายที่แปดที่ถูกคนร้ายข่มขืนและทำร้ายจนเสียชีวิต เมื่อกลางดึกวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปี ห้าหก เหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นได้สร้างความหวาดกลัวให้กับหญิงชราไปทั่วชุมชนริมคลองมหาสวัสดิ์
ก็เคยเห็นมันนะ
ครับ
มันเข้าไปในซอยบ้านผม
เคยเห็น
เออขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน
ไม่มีมีแผลจะมัดข้างหลัง
ก็ระแวงไงเจอคนมาขี่เขาตอนนั้นเขาว่ามันขี่จักรยาน เออก็เราก็ระแวงแหละคอยมองคอยอะไรอยู่บ้านที่เขามีคนแก่เขาก็ปิดบ้านอ่ะ เขาปิดบ้านไปเรียกไปอะไรเขาก็ไม่ค่อยออกมาหรอก
นอกจากนี้ยังมีหญิงชราอีกเจ็ดรายในละแวกจังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงครามที่ถูกกระทำในลักษณะเดียวกันมาตั้งแต่ปี ห้าสาม ฆาตกรรมรายนี้จะเลือกเหยื่อสูงวัยลักษณะขาวอวบอาศัยอยู่ในพื้นที่เปลี่ยวหรืออยู่บ้านคนเดียวลำพังโดยเลือกก่อเหตุกลางคืนในช่วงวันหยุดยาวและจะมาในคราบของหลากหลายอาชีพ ทั้งคนหาปลาคนทำสวนรับจ้างทั่วไปหรือเป็นนายช่าง ตำรวจจากทุกสังกัดเร่งปูพรมค้นหาแทบพลิกแผ่นดินล่าแต่ผ่านมากว่า สิบสอง ปีก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าฆาตกรรมต่อเนื่องรายนี้คือใคร มีเพียงภาพสเก็ตจากคำให้การของผู้เสียหายที่พอจะระบุรูปพรรณสันฐานได้ว่าคนร้ายมีรูปร่างกำยำสูงราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรอายุ สี่สิบ ปีไว้ผมยาวร่างกายแข็งแรงมือหยาบกร้านมีรอยสักยันต์ที่คอหอยและบางครั้งใส่เสื้อสกรีนคำว่าประเสริฐ หลักฐานที่เก็บได้จากจุดเกิดเหตุทั้งคราบอสุจิคราบเลือดและลายนิ้วมือแฝงเมื่อนำไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่ามี ดี เอ็น เอ ตรงกันตำรวจจึงมั่นใจว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสิบคดีเป็นคนเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีการเชิญตัวชายต้องสงสัยในพื้นที่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับในภาพสเก็ตมาตรวจ ดี เอ็น เอ อีกนับร้อยรายแต่ปรากฏว่าผลตรวจก็ยังไม่ตรงกับหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ แม้จะผ่านมาแล้วนับสิบปีแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงเป็นฝันร้ายของทั้งสิบครอบครัวของหญิงชราที่ถูกกระทำย่ำยีหรือถูกข่มขืนแล้วฆ่าในขณะที่ฆาตกรรมต่อเนื่องรายนี้ยังคงลอยนวลอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวของผู้คนในสังคมโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง และต้องรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเพราะกลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก